โอเคครับ กลับมาพบกับรายการ Friendly Channel วันนี้ จะมาสอนวิธีโหลดเกม Audition นะฮะ ก็จะทำให้ คนแถวนี้เขาโหลดนะฮะ คนที่ทักเอ็มผมมาเนี่ยฮะ คนเนี้ยฮะ ก็ เขาบอกเขาไม่ทำแล้วก็ทำไว้ครับ เผื่อไว้ครับ ไว้พรุ่งนี้แล้วกันครับ โอเคครับ งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเค ก่อนอื่นเข้าไปในเว็บ Audition นะฮะ หรือไม่ก็พิมพ์ที่ โอเค พิมพ์ที่นี่ก็ได้นะฮะ โอเค พิมพ์ไป ถ้าเกิดใครยังไม่มี ใครยังไม่ได้ลงก็พิมพ์ไปครับ audition.co.th นะฮะ โอเค เข้าไป แล้วก็นี่นะฮะ เข้าสู่ระบบ
ไม่ช้าไม่นานก็หายถ้าหากไม่เค
แล้วก็นี่นะฮะ เข้าไปที่ดาวน์โหลด นะฮะ ดาวน์โหลด แล้วก็ ดาวน์โหลดตัวเกม full ครับ นี่นะฮะ กดตรงนี้นะฮะ คลิกเข้าไปหนึ่งที โอเค แล้วก็ โหลดโปรแกรมเกม แล้วก็นี่ครับ มี bit กับ full ครับ เราก็อย่าไปโหลด bit นะฮะ เราโหลด full นะฮะ โอเค แล้วก็เซฟ หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ โอเค ของผมเดสก์ท็อปก็อย่างนี้นะฮะ โอเค นี่ฮะ เดสก์ท็อป ก็เซฟไปหน้าเดสก์ท็อป ถ้าเกิดจะเซฟไว้ได้อะไรก็ไปเปิดที่ไดนั้นนะฮะ โอเค ได E ได C อะไรก็ไปเปิดที่ไดฮะ ส่วนตัวผมโหลดไปแล้ว แล้วโอเค แล้วก็มา ปิดไป ก็ มาเปิดเกมที่เราเซฟไปแล้วนะฮะ แล้วก็เปิดมา ผมย้ายอะไรวะเนี่ย โอเค ได้นี่นะฮะ แล้วก็ ถ้าเราโหลดมาแล้วเราจะได้เป็นอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะ โอเค แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป โอเค เสร็จแล้ว ไม่รู้ทำไมไอคอนถึงขึ้นต้องไปอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะ ผมก็ไม่รู้นะ โอเค ก็เสร็จแล้วก็ กด browse แล้วเลือก ที่ที่ตัวลงเกมจะไปอยู่นะฮะ โอเค สำหรับผมผมไว้ที่ไดดี โอเค แล้วก็กด next ไป next ไป รอจนนี่เสร็จนะฮะ พอนี่เสร็จแล้ว แล้วก็เป็นอันจบกันนะฮะ โอเค จบ แล้วก็พอตรงนี้เราเสร็จ ไอสัตว์ เอาเฮ้ย ค้าง โอเค พอโหลดเสร็จแล้ว ก็จะได้แบบนี้มานะครับ AU 13.6.0 เอาละทำการแตกไฟล์ไป แตกไฟล์เสร็จแล้วก็จะได้นี่ครับ Setup Audition 13.0.0 แล้วก็ ลงตามปกติเลยนะฮะ โอเค นี่นะครับ หวังว่าน่าจะทำได้นะประโยคเนี่ย บ่นอีกแล้วเนี่ย ออฟไลน์เฟส โอเคครับ ก็จบแค่นี้นะฮะ หวังว่าน่าจะทำได้นะครับ